เพจนิดนวดหน้าภาษาบ้านๆค่ะ วันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ของการทำหน้าให้น้อง ก็เรามาดูความเปลี่ยนแปลงที่คะว่าครั้งที่สองนี้จะทำให้หน้าน้องเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหนนะคะอ่าเผื่อจะเป็นแนวทางให้คุณลองคิดดูว่าคุณควรจะมาหานิดหรือเปล่าฝีมือนิดมีแค่ไหนนะคะ นิดขอรวดลัดตัดความมาถึงที่พอกลอกหน้าเลยนะคะ พอลอกหน้าได้ที่แล้ว นี่ก็จะลอกทิ้ง ลอกทิ้งแล้วนี่ก็จะ มาร์คค่ะ มาร์คกาแฟน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวเพื่อให้ปรับสภาพผิวหน้าน้องให้มันเนียนอ่าเนียนกันทั้งหน้าให้เสมอกันทั้งหน้าค่ะ เพราะว่าหน้าน้องเหมือนจะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ พออ่าล้างกาแฟเสร็จเรียบร้อยผิวหน้าน้องก็จะนิ่มนวลค่ะนะคะอ่าดูกระชับดูเข้ารูปอ่าคุณลูกค้าค่ะลองสังเกตดูนะคะว่าหน้าน้องเข้ารูป
เนี่ยตัวเดียวจะเดียวเนี่ยหนูต้องทำอย่างนี้ ทุกวัน ให้มันเติมเต็มตรงแก้มตรงเนี้ย
แล้วก็ดูดีขึ้นค่ะ ดูดีขึ้นกว่าครั้งก่อนเยอะค่ะ เพราะว่าไขมันเริ่มเริ่ม balance กันที่ผิวหน้าแล้วค่ะนะคะ และลำคอดูสิคะความกระจ่างใสของผิวของน้องนะคะเอ่อแล้วก็ความออร่าค่ะความไขมันเติมเต็มบางส่วนที่ที่มันขาดหายไปค่ะนะคะ
เนี่ยนะ พอลูบๆขึ้นมาแล้วก็
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านิดขอร้องให้น้องอบก้มอบค่ะนะคะ ก้มก้มหน้าอบเพื่อให้ไขมันที่มันหลังหูค่ะเนียงแล้วก็อ่าท้ายทอยค่ะ มันไหลมาเติมเต็มที่หน้าให้น้องนะคะอ่าการการที่น้องผอมไวก็ทำให้อ่าไขมันเป็นตอนๆไปไม่ไม่อยู่กับร่องกับรอยที่ควรจะอยู่ค่ะนะคะ นี่ก็ต้องมาละลายไขมันที่ผิวหน้าให้น้องให้ให้ทั่วใบหน้าค่ะ ให้ทั่วใบหน้าลำคอ แล้วก็โกยไขมันส่วนที่มันมันมันไม่ควรอยู่อะค่ะ มาเติมเต็มส่วนที่ของน้องขาดหายไปค่ะนะคะ ก็พยายามเน้นเน้นเน้นสุดฝีมือเลยค่ะ หน้านี้สุดฝีมือจริง ๆ ค่ะ นี่ทั้งเอาทั้งใจและแรงกายทั้งหมดค่ะ ลงไปที่หน้านี้เพื่อให้น้องดูดีขึ้นมา
บอกแค่ตบอย่างนี้แล้วก็ตบแล้วก็ตบแล้วก็ตบให้โกยขึ้นมาให้มันที่ไหนแล้วก็เติมเต็มตรงนี้ให้พี่หน่อย
จริงๆค่ะนะคะจากจากความรู้สึกจริง ๆที่ที่ ช่างคนหนึ่งควรจะทำและดูแลให้น้องค่ะนะคะ
แล้วช้างเนี่ยส่วนมากแกจะห้อยตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
อ่าโกยค่ะโกยจากหลังหูจากเหนียงค่ะ
พยายามดึงเนี่ยดึงให้มัน
จากคอจากร่องแก้มค่ะนะคะ ที่ที่มันขาดหายไปค่ะ แล้วก็มาเติมเต็มในส่วนที่ขาด ดูสิคะครั้งแรกน้องขี้เหร่กว่าช่างตอนนี้น้องเริ่มสวยมากกว่าช่างชักเกียรติซะแล้วค่ะ